สวัสดีครับทุกคนเนื่องจากว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่เปานั้นไม่ค่อยมีเสียงจะอัดหรือว่าพูดเท่าไหร่ดังนั้นก็จะเป็นการใส่ซับมาแทนนะคะผมแต่แน่นอนว่าความสนุกก็ยังคงเดิมนะฮะไม่ต้องห่วงแล้วก็ขอเพิ่มเติมไว้นิดหน่อยนะคะว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่โกตาละจะดองเลยนะฮะเน็ตมันก็จะแปลกๆหน่อยเพราะว่ามันแดงมากเน็ตปิ้งมากด้วยก็ถ้าผิดพลาดประการใด ก็อขออภัยสามารถติชมกันได้นะครับส่วนเรื่องเน็ตเนี่ยคือก็ติชมไม่ได้มันก็ชชวยไม่ได้อนะเนาะโอเคไปกัน let's go นีู่้สจะเองแต่และโอเคไปอืมมาดูกันว่ารอบนี้เราจะได้เป็นตัวปั่นที่ได้ปัน่นหรือเป็นตัวปั่นที่ไม่ได้ปั่นนะไป let's go speed run ได้ป่ะจะได้สปีดรันไหมถ้าไม่โดนไล่ก็สปีดรันแต่ถ้าโดนก็ใครว่ากันนะเนาะโอเคไป let's go เดี๋ยวเดี <guarding anymore>? ๋ยวเดี๋ยวเพราะว่ามีอะไรแปลกทำไมหัวใจขึ้นสับปะฮันต์ตัวอยู่แถวนี้เหรอเดี๋ยนะใครลากมาอาฮันเน์น์มีคนลากมาจริงจริงด้วยใครเอ่ยนักเต้นนั่นเองเยี่ยมไปเลยอัดจมูงนายอย่ามาแบบนี้สิว่าจ้างสแกร์ดูไหมเอาเพื่อวนมาอีกไปวนกันไปวนกันมาสรุปจะได้ปั่นไหมเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะเสร็จอยู่เลี้วเธอจะลากมาตรงนี้ทําไมพอเราปั่นได้ไหมตรงเนี้ย นะอย่าอย่าให้เราต้องเริ่มอะไรใหม่หมดเลยนะปั่นมาตั้งนานขอร้องให้ปั่นให้เสร็จเถอะนะกลับแล้วไปแล้วใช่ไหมไปแล้วเั่นปั่นปั่นต่อปั่นต่อแล้ปั่นต่อแลาปันป่นจะกระซิบทำไมเนี่ยถอยไม่ปั่นใช่ไหมไม่เอาใช่ไหมได้ยหยาบเหลยยกนุ้ยโดนแผลเต็ม,มเต็มเลยนุ้ยโอเคเรียบร้อยทำเป็นบันลลังก์อย่างงี้เนี่ยขึ้นถัดไปนะฮะตรงนั้น เอาละเพื่อนที่นั่งตรงนั้นเดี๋ยวก็มีคนไปช่วยเองแหละสู้ๆนะเราไปกำลังใจให้โอเคบา,บายยไว้เจอกันพบชาติหน้าถ้ามีโอกาสนั่นไงต้องมีคนไปช่วยแน่ๆมีแหละมีเชื่อเราชีวิตนะ่ะต้องมีควาเชื่อนะความหวังยังไงล่ะพี่สาวฉะนั้นก็เชื่อมันต่อไปนะครับอย่าเอาเสียงผมไปพากแบบนั้นสิครับแหมนี่หน่อยเองนะ ในที่สุดเครื่องนี้ก็เสร็จจนได้ห ah. นาเหมือนกันทีนี่ด้เฮ้ยเฮ้ดี๋ยวฮันเตอร์มาจากไหนเนี่ยแซลมซายเหรอโอ๊ยแต่ก็ดีเลยนะเดี๋ยวก็จะต้องปั่นแห้งๆอย่างเดียวซะละเข้ามาเลยสาวน้อยมายกแรกตีกัน Round Fight! เราจะพักมาให้ก่อนถ้าไม่พับแล้วก็โดนโบงหัวแน่นอนฮนะแบบบง แล้วก็ตามด้วยใสเครื่องโซน่าเข้าไปพุ่ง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 เข้าไปนี่ต้องฝากหน้าที่มองหลังให้กับสาวน้อยด้วยนะคะผมไปส่วนหน้าที่ของเราก็าคือการจ๊บไปเรื่อยๆจนกว่าไอเครื่องนั่นจะจุดหรือไม่ก็จะกว่าเราจะโดนตีหนึ่งแผลน,นะคะแล้วเพื่อนก็จะจุดนะครับผมไประหว่างนี้ก็จ๊บกันยาวๆฮะแต่มือจะเป็นเล็บกุดเลยให้ตายเถอะเอ้ยวน้องสองตัวน่าจะเมื่อกี้ ไปไปไปเราต้องสปีดรันในการวิ่งไม่งั้นแล้วก็ไม่งั้นแล้วก็โดนบันเตอร์บงหัวแน่ๆนะครับผมเอาเอ้ยเดี๋ยวจุดกันงี้เลยเหรอเดี๋ยวสิเฮ้ยเรายังจุ๊กอยู่นะแย่แล้วติดไหม้โอ้ย้าเรายังจุ๊กอยู่เลยนายรีไปไหนอ่ะแม่รีไปซื้อน้ำเปล่าเรีเยังไงอ่ะตายแล้วตอนนี้ตายแน่ๆตายเงียมๆเสาน้อยเราตายกันหมดแน่ๆ เอาวะแต่ก็ต้องสู้ไปลงไม้ไปก่อนแล้วก็วิ่งไปโอ้ยะอะไรเนี่ยโอ้ยฮันเตอร์อ้อมฮันเตอร์ฮันเตอร์ฉลาดเอ้ยเขาดักแต่ไม่เป็นไรเราวิ่งต่อได้นะฮะเรามีสปรินต์อยู่นะคะผมไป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 ,ไปต้องรีบวิ่งแล้วจังหวะน,นี้ต้องต้องเข้าโรงพยาบาลไหมเนี่ยไม่ไม่ไม่เข้าโองนี้ก่อนมงั้นตายเออสองยทำดีสองเลยทำดีสองลยทำดีาำดมาก ล้มไม้ไปหนึ่งที่ไม่รดนวน้นาะหันก็ไม่เป็นไรฮนะเอ้ยนายย่านสอนนายย่าทาแบบนี้ฆ่าสาตร์เป็นบาปรู้ไหมฆ่าเพื่อมนมนุษย์ก็บาปเช่นกันไม่ล้มไม้นะคะว่าฮันเตอร์อาจจะดึงเขาเรียกว่าอะไรนะอะไรสักอย่างเลยช่างมาถอะเอาละล้มไม้ล้มไม้เลยไงแต่ว่าเฮ้ยไฟท้าย่อตัวไปแล้วนั่นเลยสวยมากครับผมคุณหมอจะให้ผมออกหน้าตาใช่ไหมไม่ผมไม่ออก ผมล็อกดาวฮัน,นเตอร์อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเลียวเดี๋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 ยวขับเดี๋ยวขับผมล็อกดาวคุณคุณก็ล็อกดาวผมกลับงั้นเหรอโอเคสมเหตุสมผลไม่เป็นไรจำเจ้ากันไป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 สารน้อยเราต้องวิ่งแล้วเราต้องเราต้องวิ่งต่อระหว่างนี้นะคะเบาจะเก็บครูดาวของไอ้สปินของเราก่อนนะคะผมไม่งั้นเราก็ตายแน่ๆนะฮะโอ้ยโยเจ็บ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 ไอ้หมอนี่มันเหลี่ยมจริงๆ เราต้องจูไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าสปินเปาจะคูดาวแกไม่รอดแน่ามาแล้วก็อะไรเอ้ยเอ้ยทังหวะน,นี้สปินต้องมาแล้วสปินต้องมาแล้วไม่โกไม่เก็บแล้วไป,ไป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 ระหว่างนี้เอ้ยค้างฮัลโหลเดี๋ยวค้างโอเคฮะไว้เจอกันที่พบโลกหน้านะพี่สอนบายบายกลับมานี่เดี๋ยวนี้จะไปไหน500เซอร์ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง